ไวรัส RSV ตัวร้ายของเด็กๆ อันตรายแค่ไหน ช่วงไหนที่ไวรัสตัวนี้มักจะระบาด หมอมีคำตอบค่ะ ไวรัส RSV นะคะ เป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจค่ะ เป็นสาเหตุสำคัญอันดับหนึ่งค่ะ ที่ก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบในเด็กเล็ก ไวรัส RSV เนี่ย เมื่อเด็กๆได้รับเชื้อไปแล้วประมาณ 1 ใน 3 นะคะ ที่จะมีหลอดลมฝอยหรือว่าปอดอักเสบได้ บางรายเนี่ยอาจอาการรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ เชื้อไวรัส RSV ค่ะ จะระบาดมากในหน้าฝนของประเทศไทย ซึ่งได้แก่ช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงเดือนตุลาคมนั่นเองค่ะ อาการของโรค RSV นะคะ มักจะรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดาค่ะ เริ่มแรกเนี่ยอาจจะมีแค่ไข้ไอน้ำมูกได้ค่ะ แต่ต่อมาเนี่ยก็จะมีอาการหายใจเหนื่อยมากขึ้น ไอเยอะนะคะ หายใจมีหน้าอกบุ๋มหรือว่ามีเสียงวีสคล้ายคนเป็นหอบหืด หากมีอาการเหล่านี้นะคะ ร่วมกับอาการอื่นเช่น กินได้น้อยลงดูซึมนะคะ ก็ควรนำน้องๆมาพบแพทย์วินิจฉัยแล้วก็รักษาต่อไปค่ะ เชื้อไวรัส RSV นะคะ สามารถแพร่กระจายได้ทั้งทางตรงนะคะ ก็คือรับเชื้อนะคะ ไม่ว่าจะทางน้ำลายน้ำมูกนะคะ จากผู้ที่มีการติดเชื้อ RSV หรือว่าทางอ้อมก็คือสัมผัสสิ่งของนะคะที่มีเชื้อโรค RSV อยู่ แล้วก็นำมาป้ายตาป้ายจมูกนะคะทำให้เชื้อเหล่านี้เนี่ยเข้ามาในร่างกายเราได้ค่ะ การวินิจฉัยโรค RSV นะคะ ส่วนมากเนี่ยก็อาจจะดูอาการร่วมด้วยนะคะ คือ มีการติดเชื้อทางเดินหายใจที่มากกว่าหวัดธรรมดานะคะ บวกกับประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีโรค RSV ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถตรวจยืนยันการวินิจฉัยได้นะคะ โดยการป้ายเชื้อจากโพรงจมูกไปตรวจหาเชื้อค่ะ ปัจจุบันนะคะยังไม่มียาต้านไวรัส RSV โดยเฉพาะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาศัยการรักษาตามอาการเป็นหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ยาแก้ไอลดน้ำมูกนะคะ หรือว่าในรายที่มีอาการมากเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องให้ออกซิเจน หรือว่าใส่ท่อช่วยหายใจด้วยค่ะ ปัจจุบันนะคะการป้องกันการติดเชื้อ RSV นอกจากจะเป็นการ รักษาสุขอนามัยส่วนตัว เช่นการล้างมือใส่แมสแล้วเนี่ยเรายังมีวัคซีนนะคะที่ฉีดในคุณแม่ตั้งครรภ์เพื่อให้คุณแม่เนี่ยส่งต่อภูมิคุ้มกันไปให้ลูกน้อยในครรภ์สามารถป้องกันไวรัส RSV ได้ตั้งแต่อายุ 0-6 เดือนค่ะ นอกจากนี้ยังมีภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่ให้ได้นะคะ ในฤดูกาลที่มีการระบาดของโรค RSV ได้ตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึงอายุ 2 ปีค่ะ สามารถป้องกันโรค RSV ช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ค่ะ ยังไงคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมพาน้องๆมารับภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปกันนะคะ
ขอขอบคุณแพทย์หญิงตวงพร ตุรงค์สมบูรณ์ กุมารแพทย์โรคติดเชื้อจากโรงพยาบาลรามคำแหงที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ